ประเทศไทยกำลังเผชิญชะตากรรมที่อันตรายยิ่ง ประชาธิปไตยที่ควรจะเติบโตงอกงามดังต้นไม้ใหญ่ กลับถูกตัดแต่ง บีบกิ่ง บอนไซจนเหลือเพียงรูปร่างที่ผู้มีอำนาจอยากให้เห็นเท่านั้น เราถูกทำให้เคยชินกับการที่เสียงประชาชนถูกลดทอน คำตัดสินขององค์กรตุลาการถูกใช้เป็นกรรไกรตัดความหวัง และการเลือกตั้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า กลายเป็นพิธีกรรมมากกว่าการกำหนดอนาคตจริงๆ สังคมไทยกำลังถูกครอบงำโดยโครงสร้างที่ไม่เปิดโอกาสให้ปวงชนเป็นเจ้าของอำนาจตามรัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง การวิจารณ์ถูกตีความว่าเป็นการล้มล้าง การเสนอทางเลือกถูกตีกรอบว่าคือการทำผิด การมีส่วนร่วมถูกทำให้กลายเป็นความเสี่ยง ความเงียบจึงคืบคลานเข้าปกคลุม แม้แต่เยาวชนที่ลุกขึ้นเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐาน ยังถูกตราหน้าว่าผิดบาปร้ายแรง เมื่อใดที่ประชาชนลืมไปว่าตนคือผู้จ่ายภาษี ผู้เลี้ยงดูรัฐและข้าราชการทุกคน เมื่อนั้นผู้มีอำนาจก็จะมองเราเป็นเพียงผู้ใต้ปกครอง ไม่ใช่เจ้าของประเทศ ความเคยชินต่อความไม่ปกติ คืออาวุธที่ทำให้เผด็จการอยู่รอดได้ยาวนานที่สุด สหายทั้งหลาย ประชาธิปไตยไม่ใช่ของฟรี มันต้องอาศัยการตื่นรู้ การตรวจสอบ และการไม่ยอมให้ใครบีบกิ่งแห่งสิทธิและเสรีภาพของเราอีกต่อไป ถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะต้องหยุดมองประชาธิปไตยเป็นเพียงต้นไม้ประดับในห้องรับแขก แต่ต้องดูแลให้มันหยั่งรากลึกในดินแห่งความจริง เติบโตสูงใหญ่จนไม่มีมือใดจะบอนไซได้อีกต่อไป